สวัสดีครับ ทริปนี้เรามาดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรครับ นี้เราอยู่ที่โมชาฟเบคานานครับ ภาคกลางของอิสราเอลครับวันนี้ วันนี้เรามาดูสวนพริกของเราครับวันนี้ ดูพนักงานของเราครับ กำลังเก็บกันอยู่ครับช่วงนี้ ดูพนักงานของเราครับ อันนี้เก๋ากึกเลยครับ ประจำสวนครับ หล่อครับ สู้ตายครับ ชูสองนิ้วก็สู้ตายครับ ดูครับ ลูกดกมากครับ
ลูกดกเพราะว่าขยันเอา
ครับ ผลผลิตเราสวยมากครับวันนี้ เก็บประมาณ 300 กว่าเข่งครับวันนี้ ดูพนักงานของเราครับ โอ้ มีคนยิวมาด้วยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้แกจะมาที่นี่ประจำครับ เพราะว่าชอบมาดื่มกับคนไทยครับ ชอบคนไทย
สวัสดี
โยซี่
โอ้ โต โต
สวัสดี วิดีโอ วิดีโอ โอเค สวัสดีครับ
מה נשמע? הרבה עבודה?
โต โอเค ดูพนักงานของเราครับ อีกหนึ่งท่านครับ หนุ่มหล่อครับ ตอนนี้ครับ อีกไม่นานครับ จะอำลาพรากจากกลับบ้านแล้วครับ ตอนนี้
สู้ตายค่ะ
בסדר? בסדר, טוב, טוב. תודה רבה.
อีกหนึ่งท่านครับ พนักงานของเราครับ
อันนี้พ่อลูกอ่อน
อันนี้หนุ่มหน้าอ่อนลูกสองแล้วครับตอนนี้ หล่อครับ
สนใจแอดมาได้ที่
ดูครับ พริกของเราสวยงามมากครับวันนี้
สู้ตายค่ะ
ครับผม บอกว่าสู้ตายก็สู้เพื่อลูกเพื่อเมียครับ
สู้เพื่อหลวง
คนที่รออยู่ทางบ้านครับ วันนี้เราสู้ตาย
ครับ
เอ้า ข้ามข่อยไปจังได๋ มันข้ามข่อยสิบ่
ยังครับ
กล้อง
โอ้ย กระทายแห้ง
โอ้ย ข้าจะบอกว่าอยู่
ครับ อากาศค่อนข้างร้อนครับ ช่วงนี้วัดได้ครับ ช่วงเที่ยงวันนี้วัดได้อยู่ที่ประมาณ 38 องศานะครับ ร้อน
สวัสดีครับ แม่เออบางโอนจุงกะ ขมาดโมปี บุรีรัมย์บัตร จบข่าว
มาดูพนักงานของเราอีกครับ มีแต่คนโสดครับ อันนี้หนุ่มโนนาลาวครับ หล่อ
טוב, מתי אורז? לא טוב. אורז הגב הולך.
อันนี้ครับ อีกหนึ่งท่านครับ ตอนนี้อายครับ อายครับตอนนี้ เห็นไหม อายครับ
ใช่ แค่เข่งนี่เนี่ย
ดูครับ วันนี้เยอะมากครับ ผลผลิตของเราครับ สวยงาม ครับ วันนี้พื้นที่เราประมาณ 3 ไร่ครับ พริกดกมากๆ ครับ
เก็บตัวของตัวไหนได้เก็บไหม จะได้เก็บอยู่บนขึ้น
ช่วงนี้ 6 โมงของอิสราเอลแล้วครับ ช่วงนี้ ตะวันใกล้จะค่ำแล้วครับ มาดูพนักงานของเราอีกหนึ่งท่านครับ มาจากทางพุทไธสงครับ สองท่านนี้ครับ หล่อครับ สุภลูกผู้เมียครับ สู้ตายบ่ครับ คนทางจังหวัดใดครับ <laughs> โอ้ย เราอายครับ เราบ่เป็นครับ เรามาดูอีกหนึ่งท่านครับ อันนี้หนุ่มหล่อจากทางพุทไธสงคือกันครับ
ขอนแก่น ขอนแก่น
เฮ้ย โอ้ ทางขอนแก่นตัวนี้
เออ มาจากขอนแก่น มาจากสีชมพูเลยครับ
เอ้ย อันนี้ก็ลูกเมียบ่ทันมีครับ โสดครับ คนนี้โสด
สู้ตายค่ะ
เอ้ย
รถลำนะ อะไรนั่น นั่น นั่น
ดูครับ ดกมากๆ อันนี้เรายังไม่ได้เก็บนะครับ ดกครับ
ยิ้มไหม ป้าแม่ยิ้มไหม
ดูครับ พริกชื่อของอิสราเอลจะเรียกคาลีฟครับ ก็ไม่เผ็ดสักเท่าไหร่ครับ ลูกใหญ่ ดูการปลูกครับ ก็ไม่ห่างเท่าไหร่ครับ ใช้เหล็กตอกดึงเชือกครับ ป้องกันการล้ม เพราะว่าลูกดกมากครับ
เออ ผู้สาว อันนี้ผู้สาวรุ่นฝาแฝดเลย
ดกมากครับ แพงนะครับ กิโลละเกือบ 10 เชเกลนะครับ เชเกลละประมาณตกประมาณ 7 บาทของไทยครับ
7 เชเกลนี่ 7 บาท
เชเกลละ 7 บาทของไทยครับ แพงมากๆ ไม่เผ็ดเท่าไหร่ครับ พอปรุงอาหารทางบ้านเราคงจะพอดีครับ เอามาดูพนักงานของเราอีกหนึ่งท่านครับ คนนี้หล่อครับ คือเฮ็ดซูแนวครับ คนนี้ เมียบ่ทันมีครับ กำลังหาตื่ม <laughs> หล่อครับ สู้ตายค่ะ โอ้โห ดูเข่งของเราวันนี้ครับ เก็บเยอะมากครับ 300 กว่าเข่งครับ พนักงานของเราเร่งมือกันเต็มที่แล้วครับ เพราะว่าช่วงนี้ใกล้จะค่ำแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อยากให้เห็นการทำงานของพี่น้องแรงงานไทยที่อิสราเอลครับ ดูครับ คลิปนี้ครับ ก็อากาศค่อนข้างร้อนครับ เป็นสวนเปิดครับ ดูครับ ดกมากๆ ครับ สำหรับทริปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทริปต่อไปเราจะพาไปดูอีกหนึ่งสายพันธุ์ครับ ชื่อซูซาก้านะครับ อีก เดี๋ยวผมจะนำท่านไปดูอีกสักคลิปหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม จากดีเจรวงข้าวครับ